สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับพี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจ เจ มอลล์ นะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับตอนนี้นะครับสินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใครขอบพระคุณครับ สร้อยข้อมือเพชรแท้ประดับด้วยเพชรเกสรสิบสองเม็ด ศูนย์จุดเก้าหก กะรัตตัวเรือนทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความยาว สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรหนักรวม เจ็ดจุดหกเจ็ด กรัมราคา สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ เส้นนี้เป็นสร้อยข้อมือเพชรแท้นะครับเป็นเพชรธรรมชาตินะครับเพชรงานใหม่นะครับเหลี่ยมเกสรนะครับน้ำเพชรสวยนะครับ มีเพชรทั้งหมดสิบสองเม็ดนะครับเฉพาะหน้าตัวสร้อยนะครับทำให้ราคาไม่แรงนะครับเส้นนี้นะครับเป็นเพชรแท้นะครับน้ำขาวนะครับน้ำเก้าสิบเจ็ดบวกหมดทุกเม็ดนะครับไม่นวลไม่เหลืองนะครับ เป็นประกายไฟสวยงามดีหมดนะครับมีด้วยกันสิบสองเม็ดนะครับ ศูนย์จุดเก้าหก กะรัตนะครับเฉลี่ยเม็ดละแปดตังค์นะครับ เป็นเพชรงานใหม่นะครับสามารถออกใบเซอร์เพิ่มเติมได้นะครับเพชรแท้เพชรธรรมชาตินะครับค่าออกใบเซอร์ใบละห้าร้อยบาทนะครับใบใหญ่ หนึ่งพัน บาทมาเป็นเล่มนะครับส่วนตัวเรือนนะครับเป็นงานทองคำขาวนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวลองสวมใส่ท่าไปดูนะครับ เส้นนี้สวยนะครับเพชรขาวสะอาดนะครับเพชรเม็ดละแปดตังค์นะครับ ความยาว สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับสามารถเพิ่มความยาวได้นะครับใช้ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเพิ่มนะครับประเมินราคาเพิ่มตามจริงนะครับ ให้ดูก้นเพชรนะครับและก็ข้อต่อแต่ละข้อต่อนะครับ ก้นเพชรสวยนะครับ เพชรก้นสวยเจียไนได้สัดส่วนนะครับข้อต่อทุกข้อต่อสวยงามดีหมดนะครับไม่มีเสียหายนะครับ ตัวล็อกนะครับเป็นทองคำเหมือนกันหมดนะครับทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเข็มตรงสวยงามนะครับ มีตัวล็อกทั้งซ้ายและขวานะครับ ออกแรงเข้าไปเล็กน้อยนะครับให้ดินเสียงนะครับ แข็งแรงดีหมดนะครับเดี๋ยวลองดึงให้ดูนะครับแข็งแรงนะครับ เป็นเพชรแท้นะครับสามารถออกใบเซอร์ได้นะครับตามที่แจ้งไปนะครับเล่นไฟประกายสวยนะครับราคาไม่แพงนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับมัดจำติดจองได้หมดนะครับ ชุบล้างทำใหม่ได้หมดนะครับพี่ๆแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับว่าต้องการให้ทำอะไรบ้างนะครับล้างให้ชุบได้หมดนะครับเพิ่มความยาวได้นะครับประเมินราคาตามจริงตามเปอร์เซ็นต์ทองคำที่ใช้ปริมาณทองคำที่ใช้นะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สามารถลดความยาวได้นะครับลดความยาวเหลือเศษทองคืนพร้อมกับตัวเรือนนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับ ช่วยยืนยันว่าเป็นงานเพชรแท้งานตัวเรือนทองคำนะครับ พร้อมเงื่อนไขการซื้อขายรับแลกเปลี่ยนคืนนะครับ พี่ๆใช้งานหมดแล้วต้องการขายคืนเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดนะครับ ขอให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับ มัดจำติดจองได้หมดนะครับมัดจำวันนี้เพียงเล็กน้อยนะครับ จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหานะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่อยู่กทมนะครับ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอ นะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้นะครับ ส่งสินค้านะครับ มีวงเงินรับประกันจัดส่งทุกชิ้น มั่นใจได้เลยว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ หรือเลือกเข้ามารับที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่แม่กลอง เปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ ต้องนัดล่วงหน้านะครับ เนื่องจากวิ่งส่งงาน วิ่งหาลูกค้า วิ่งหาสินค้าตลอดนะครับ ต่างจังหวัดไปหมดนะครับ อย่าลืมนะครับ มัดจำติดจองได้หมดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจากกันรบกวนให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้านะครับ ขอบพระคุณครับ